สวัสดีครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้ตัวพิเศษหน่อยนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 Auto ปี 2012 นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ คันนี้เป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ แต่คันนี้สุดจัดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างรื้อทำใหม่มาหมดเลยครับ เครื่องยนต์เปลี่ยนจาก Japan ใส่นะครับเป็น 1.8 นะครับ มีใบแจ้ง Invoice ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ 155,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่รังสิตนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ บ้านไกลนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ สีตีว่า 90% นะครับ เงาฉ่ำนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ชี้เป้านำเสนอพรีวิวให้กับสมาชิกเผื่อมีใครสนใจนะครับ ไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube อย่าลืมแจ้งนะครับ เพราะว่าเวลาที่ช่วยกันตามงานจะได้รู้ทั้งสองฝ่ายนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านสมาชิกได้เลยครับ หน้าเนียนๆท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรนะครับ ตัวนี้ Center Lock Airbag ABS Disc Brake กุญแจรีโมท มีจอมาให้แล้วครับ กล้องหน้ากล้องหลังพร้อมครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาตินะครับ ดูแลถึงอะไรไม่ดีทำใหม่หมดครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้นะครับ ใครบ้านใกล้ได้เปรียบนิดหน่อยครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถสวยนะครับ การันตีเนื่องจากว่าน้องคนที่คัดเนี่ย ถ้าไม่สวยไม่ดีจริง เขาไม่ซื้อแน่นอน เพราะปกติเนี่ยเขาจะคัดเฉพาะรถสวยและรถมือเดียวป้ายแดงซะด้วยซ้ำไป แต่คันเนี้ยสวยจัดจนต้องซื้อครับ ช่วงล่างทำใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ ลองเช็คลองชมดูก่อนนะครับ ว่าจะสวยถูกใจนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ ขอมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ นี่ใบ Invoice นะครับ แจ้งเปลี่ยนเครื่องอันนี้ใบของที่ซื้อเครื่องมานะครับ แล้วก็ภาษีไม่ขาดนะครับ เอกสารพร้อมโอนหมดครับ ทุกอย่างถูกต้องกฎหมาย เนียนสวย เอาไปใช้งานได้จริง ไม่ต้องเก็บซ่อมหรือทำอะไรแล้วครับ ในราคาแสนกลางๆ ท่านได้รถปี 2012 กับสภาพรถที่ไม่ต้องเก็บทำไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เช็คดูได้ ไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าดีงามครับคันนี้ กล้องหน้ากล้องหลังพร้อมครับ จอพร้อม สิ่งอำนวยความสะดวกมีกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าเสร็จสรรพครับ เช็คและชมดูได้ คันนี้เป็น Air Auto เย็นทั่วถึงนะครับ โดยรวมนะครับใช้งานได้ทันที รถผมก็ใช้ Altis Taxi ปลดป้ายนะครับ เป็นออโต้เหมือนกัน แต่คันนี้เนียนและเนียบกว่าผมอีก 2 เท่า ของผมยังไม่ได้เท่านี้เลยครับ ของผมนี่ใช้อย่างเดียวครับ แต่อันเนี้ยเขาทำและเก็บทุกอย่าง เครื่องก็เปลี่ยน ช่วงล่างก็รื้อ เรียกว่าใครได้คันนี้ไปอ่ะ ขับไปเลยครับ เหมือนรถบ้าน แล้วอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Altis Taxi หรือ Altis เนี่ย โดยรวม Altis คือรถที่ใช้งานง่าย ไม่จุกจิก อึดทน อะไหล่เยอะ อะไหล่ถูก จะหาซื้อหาซ่อมที่ไหนก็ได้ครับ นี่ครับ นี่คือ คำนิยามของ Altis นะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับว่าสวยแบบนี้ถูกใจสมาชิก และหาเอาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ลองชมดูได้ครับ ได้ปี 2012 นะครับ ถ้าท่านไม่ซื้อปี 2012 ที่พันแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ แสนกลางๆท่านจะได้ Vios หรือ Altis ปี 2002-2003 นะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ พิจารณาดูก่อนครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ยืนยันนะครับ คันนี้ใช้งานได้จริง สวยสมบูรณ์ใช้ได้เลยครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ด้วยซ้ำครับ ไม่ต้องมาเดินทางมาทดลองขับเองนะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้าย แต่แค่เป็นในอดีตเท่านั้น ตอนนี้สวยมากครับ และใช้งานได้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำมาพร้อมชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์เช็คใหม่ทั้งหมดแล้ว สมบูรณ์ครับ อยากให้สมาชิกในช่องเรานี่นะครับได้ไปนะครับ นี่ครับดิสเบรกนะครับ อยากให้ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ง่ายใช้อึดใช้ทนนะครับ ผมก็ใช้ปลดป้ายอยู่ครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับว่ามันจะใช้ไม่ได้ และรถนี่คัดมาแล้ว ใครที่คัดรถเว็บเอ็นเช็ครถเว็บเอ็นคันนี้จัดให้แล้วครับ ถึงแม้เป็นผม ถ้าน้องคนนี้คัด ผมก็ซื้อครับ ถ้าผมจะซื้อรถใหม่ ผมก็จะรอเขาคัดมาให้นี่นะครับ ฝากไว้ครับ คันนี้สวยจริงห้ามพลาด ขอบคุณ